โหนกระแสพระด่าก็อ๋อกูเห็นแล้ว ก่อนกูขึ้นไลฟ์สดกูนั่งดูโหนกระแสอยู่แป๊บหนึ่ง พระนั่งด่ากันพอกันทั้งคู่กูจะบอกให้ไม่มีใครดีกว่าไม่มีใครเลวกว่า เสมอกันด้วยความเลว มานั่งสำลอกตัวเองอยู่กลางรายการประชาชนชาวบ้านเขาเห็นกันหมดเสื่อมศรัทธากันหมดแล้ว มานั่งทะเลาะกันให้ฆราวาสเห็นโอ้ยกูเห็นแล้ว กูปวดกระบาลเลย แทนที่เป็นพระจะรักษาสมณะสาลูกของตน อยู่ในความสงบงบเงียบคุยกันด้วยหลักเกณฑ์หลักการและเหตุผล แต่กลับมานั่งทะเลาะกันด่ากันมึงอย่างนั้นกูอย่างนี้มึงมันชั่วอย่างนั้นมึงมันอย่างนี้กูจะลากสันดานมึงออกมา มานั่งประจานตัวเองในกลางรายการหมดสภาพความเป็นพระ คนหนึ่งบอกมึงนั่นแหละปาราชิกมึงก็ปาราชิกเหมือนกันมึงนะขาดไปตั้งนานแล้วมึงก็ขาดเหมือนกัน มานั่งสำลอกตัวเองมานั่งประจานความชั่วความเลวไม่เหมาะสมกับสมณะสาลูก โอ้ยกูเห็นแล้วกูแบบสลดสังเวชกับรายการโหนกระแสวันนี้มาก กูไม่ได้ด่ารายการนะ กูด่าเนี่ยกูตำหนิพระ ไปออกรายการไม่รู้เหรอว่ารายการโหนกระแสคนมันดูทั้งประเทศเขาจ้องจับพระอยู่ในเวลานี้ ทุกสายตาจับจ้องพระดีพระไม่ดีพระเป็นยังไง แต่กลับเอาพระมานั่งทะเลาะกัน แล้วก็นั่งตีกันไม่มีความสำรวมระวัง ไม่มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อความบาปไม่มีความสำนึกผิดชอบชั่วดีต่อพระศาสดาของตนเอง ไม่มีสติสัมปชัญญะในการรับระงับยับยั้งวาจาของตน แทนที่อยู่กลางรายการจะสำรวมตัวเองแต่กลับมาซ้ำลอกตัวเอง ไม่มีความสำรวมแต่มีแต่ความสำลอก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พระตอนนี้กำลังเกิดปัญหามากมายแทนที่พระแต่ละรูปแต่ละนามไปออกรายการจะทำตัวดีๆศรัทธาฆราวาสญาติโยมเนี่ยเขาจะเสื่อมถอยเสื่อมหายกันหมดแล้ว ไม่ได้รู้เลยเหรอ ทำไมยังไปสำลอกตัวเองออกมา เป็นพระแบบนี้มันน่าเคารพนบนอบมันน่านับถือตรงไหน แทนที่จะมาออกมาชี้แจงมาให้เหตุมาให้ผลแต่กลับมานั่งใส่ร้ายป้ายสีกัน จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่มันเป็นลักษณะของการใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็มานั่งทะเลาะกันคนหนึ่งโฟนอินเข้ามาคนหนึ่งอยู่ในกลางรายการนั่งด่ากันกลางรายการทีวี โหนกระแส สลดสังเวช กูอิจหนาลาใจกูไม่แปลกใจทำไมฆราวาสญาติโยมทุกวันนี้มันถึงเลิกศรัทธาพระก็เพราะพระทำตัวแบบนี้ ทิดแย้มก็อย่างหนึ่ง ไอ้ทิดอาจก็อย่างหนึ่งล่าสุดพระ วัดม่วงกรุงเทพ สะสมเงินทอง ไหนจะทองคำอีก ไม่วายดันเอาพระลูกวัดกับพระเจ้าว่าสะสมเงินทองมากมายมานั่งทะเลาะกันกลางรายการไม่เห็นความผิดตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ทำไมถึงสำลอกตัวเองได้มากขนาดนั้น ถ้าเป็นกูนั่งอยู่ตรงนั้นนะกูจะติพระตรงนั้นเลยกูติจริงๆด้วย แต่กูจะติด้วยความเคารพนะนี่กูอยู่ในไลฟ์สด กูจะติแบบนี้แต่ถ้ากูอยู่ในรายการนะกูจะติแบบ กูจะติจริงๆท่านอยู่กลางรายการท่านไม่ทะเลาะกันได้ไหม ให้เหตุผลกันซึ่งกันและกันได้ไหม ท่านผมขอแล้วครับฆราวาสญาติโยมเขานั่งดูกันอยู่ทุกวันเนี่ยเหตุการณ์นี้มันทำให้ฆราวาสญาติโยมเสื่อมศรัทธาแล้ว ศรัทธาฆราวาสญาติโยมที่ยังไม่เกิดมันจะไม่เกิดนะครับท่านศรัทธาคนที่เกิดขึ้นแล้วมันจะเสื่อมนะครับท่านเห็นแก่ฆราวาสญาติโยมหน่อยไหมในฐานะที่ท่านเป็นพระ ช่วยคุยกันด้วยเหตุด้วยผลได้ไหม หรือเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวท่านเอาไปคุยกันส่วนตัวได้ไหมแต่นี่เป็นเรื่องที่เราต้องการชี้แจงกันตามความเป็นจริงชี้แจงเฉพาะตามความเป็นจริงได้ครับได้ไหมครับอย่ามีโทสะอย่ามีอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันให้เฉพาะข้อมูลที่เป็นจริง เรื่องที่เป็นอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันวางครับ กูเห็นพระใช้คำว่ากูอดทนกับมึงมา20 ปีแล้วทำร้ายกูมาตลอดแสดงว่ามีความอาฆาตติดใจมาตลอดเวลา แล้วพระไม่ฝึกฝนขุดเกลากิเลสตัวเองมีความอาฆาตพยาบาทได้ยังไง ทั้งคู่เลย พยาบาทด้วยกันทั้งคู่อาฆาตด้วยกันทั้งคู่มาดร้ายด้วยกันทั้งคู่จ้องจะทำลายทำร้ายกันด้วยกันทั้งคู่ เนี่ยนะพระ หรือสมณะแปลว่าผู้ที่เป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญ เป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างตัวอย่างแห่งความพ้นทุกข์ เนี่ยนะแบบอย่างแห่งความพ้นทุกข์พระคือสัญลักษณ์หรือธงชัยแห่งความเมตตา แต่มานั่งอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันกลางรายการโหนกระแสเนี่ยนะธงชัยแห่งความเมตตา กูเหนื่อย ทุกวันนี้กูต้องมานั่งแก้ไขสารพัดแก้ไขพยายามชักจูงให้คนศรัทธาในพระที่ดีๆแต่มึงดูพระตัวแทนที่ไปออกรายการโหนกระแส ทั้งสองรูป ทุกวันนี้จะเสื่อมกันหมดแล้วศรัทธาต่อพระกูแก้ไม่ไหวแล้วทุกวันนี้ พระก็ไม่ให้ความร่วมมือ ฆราวาสก็จะเดินหนีออกจากพระอย่างเดียว กูก็เหนื่อยนะเนี่ยและคนที่ทำงานการกิจพระศาสนาก็เหนื่อย ที่จะต้องมาช่วยกันในการดึงคนดึงศรัทธาเข้ามาพาคนเข้ามา แต่พระประเภทนี้ไม่มองเห็นศาสนาไม่วางใจเป็นกลางไม่มีใจเมตตาต่อศาสนาของตน ไม่พิทักษ์รักษาพระธรรมวินัยของศาสดาเลย มีแต่ทำลาย รายการโหนกระแสวันนี้กูเห็นพระทะเลาะกันกลางรายการสำลอกใส่ร้ายป้ายสีกันด่าทอต่อว่าการรังเกียจเดียดฉันจัดโอ้โหกูเห็นแล้วกูแบบ กูเหนื่อย มึงดูเอาแล้วกัน พวกมึงชอบหาว่ากูด่าพระ วันวันไม่ทำหาอะไรจ้องแต่จะด่าพระต้องแต่จะจับผิดพระแล้วมึงดูสิมึงจะไม่กูด่าได้ยังไง ถ้ากูไม่ด่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ถ้ากูไม่ตำหนิคนที่ทำผิดจะไม่ดีขึ้นกว่าเดิมได้เลย แล้วพวกมึงจะไม่มีโอกาสในการเห็นได้เลยว่าอะไรควรหรือไม่ควรแก่การทำหรือไม่ควรแก่การทำพระแบบไหนควรศรัทธาพระแบบไหนควรเดินหลีก การที่กูสอนคนแบบนี้ทำให้คนมีปัญญาในการพินิจพิจารณาว่าควรเลือกพระแบบไหน จะได้ไม่ไปสนับสนุนพระที่ไม่ดี เป็นมึงมึงจะสนับสนุนพระที่มีเงินเป็น20 ล้าน30 ล้านแบบนี้เหรอ กูไม่สนับสนุนพระที่เก็บสะสมเงินทองขนาดนี้พระที่เก็บสะสมทองคำขนาดนี้ พระที่มีความหวงแหนเงินทองขนาดนี้กูไม่นับถือ แล้วพระที่ใส่ร้ายป้ายสีพระสำลอกสันดานพระใส่ร้ายป้ายสีที่กันด่าทอเกียรติชังกูก็ไม่นับถือ พระแบบนี้จะน่านับถือได้ยังไง ไม่มีความเป็นสมณะสารูป กูสลดสังเวชมาก แต่มึงอย่าอิจหนาละอาใจพวกเราทุกคนอย่าอิจหนาละอาใจต่อการทำดี พระดีๆยังมีอีกมากมายแม้จะไกลแค่ไหนก็ต้องดั้นด้นไปในการกราบพระหรือศึกษาธรรมะจากพระที่ปฏิบัติดีเป็นสุปฏิปันโน พระตามวัดป่าวัดเขายังมีวิเวกหลีกเล้นหลบอยู่ ไม่ออกมาวุ่นวายกับทางโลกไม่ขวนขวายกิจการงานทางโลกแต่ขวนขวายในกิจการงานทางธรรมทำตัวเป็นแบบอย่างแก่การพ้นทุกข์ ทำตัวเป็นแบบอย่างแก่เป็นผู้มักน้อยสันโดษ นั่นน่ะไปหากราบเอาจะไกลแค่ไหนกูไปวันก่อนกูไปกราบหลวงพ่อกันหา ที่วัด ป่าสัตวีธรรมารามโคราช4 ชั่วโมงกูก็ไป3 ชั่วโมงครึ่งจากบ้านกูเนี่ยกูก็ไป หาท่านบ่อยเพราะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมแล้วทำกับท่านแล้วเกิดความปีติยินดีสบายใจเพราะเชื่อใจลงใจเพราะท่านไม่รับเงินรับทองไม่สะสมทองเงินเก็บไว้ที่ตน ใครบริจาคมาเข้าวัดทั้งหมดครูบาอาจารย์มากมายที่กูไปกราบจะไกลแค่ไหนกูจะดั้งด้นไปถ้าเป็นเนื้อนาบุญแก่อาจารย์ได้อาจารย์ไป พระแบบนี้กูไม่เอากูไม่นับถือ พระแบบนี้พวกมึงเอาไปทำอะไรกันสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญบ้าน สวดชยันโต กูไม่เอา กูไม่นับถือกูนับถือพระที่ดีพระที่เป็นเนื้อนาบุญแก่โลกพระที่เป็นสุปฏิปันโนทำตามคำสอนพระศาสดาตน ควรแก่การลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะ แต่พระในรายการวันนี้กูไม่เอาด้วย กูเห็นแล้วกูแบบ ในรายการโหนกระแสวันนี้แล้วกูแบบ กูอยากจะนั่งอยู่ตรงนั้นเลยกูนั่งดูรายการนะ ให้พระนั่งทะเลาะกันกูแบบ ถ้ากูอยู่นะกูจะเบรกตรงนั้นเลยท่าน อย่ามาทะเลาะกันกลางโต๊ะรายการนี้ฆราวาสญาติโยมเขาดูกันอยู่เยอะ ทุกวันนี้ศรัทธามันเสื่อมจะแย่แล้วท่านอย่ามาทะเลาะกันตรงนี้เลยไปทะเลาะกันที่วัดเวลาพระทะเลาะกันอย่าทะเลาะให้ฆราวาสเห็นไปถกไปเถียงกันตามอรรถตามธรรมชี้โทษชี้โทษชี้ภัยให้พระเถระผู้ใหญ่มานั่งเป็นคนกลาง บนโต๊ะกลางรายการเราคุยกันตามความจริงไม่สำลอกสันดานใครออกมา